โอเคนะครับพบกับพี่โนบิตะนะครับจากช่อง YouTube Isuzu by โนบิตะวันนี้วันที่เราเจอกันตรงกับวันพฤหัสบดีที่ 8 กรกฎาคม พศ 2564 แล้วนะครับก็วันนี้พี่โนบิตะอยู่กับเจ้าตัว ISUZU D-Max 2021 Cab 4 1.9 Z Highlander เกียร์อัตโนมัติราคา 917,000 บาทสำหรับภายในนะครับพี่โนบิตะเข้าไปถ่ายไม่ได้เดี๋ยวจะตัดคลิปของตัวเก่านะครับที่ถ่ายไป ก่อนหน้านั้นนะครับมาแปะเสริม นะครับมาอัปโหลดให้ดูนะครับเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับด้านบนเสาอากาศแบบมาตรฐานครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นกระจกบังลมหน้า นะครับพร้อมกับ ที่ปัดน้ำฝนนะครับ แบบ Integrate Wiper Blade นะครับพร้อม built-in ที่ฉีดน้ำล้างกระจกบนก้านปัดแบบ blade type นะครับสะอาดหมดจดและก็ไม่บดบังทัศนวิสัยในการขับขี่เห็นไหมครับตรงนี้ก็จะมีรู เนี่ยครับรูของก้านปัดนะครับเนี่ย มันอยู่ตรงนี้นะครับรูฉีดน้ำตรงนี้นะครับ ต่อมานะครับอักษร Highlander แบบโครเมียมนะครับหรูหรามีระดับบ่งบอกว่าเป็นรุ่นยกสูงนะครับ กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถปรับองศามุมมองแล้วก็พับด้วยระบบไฟฟ้านะครับพร้อมไฟเลี้ยว LED ในตัวนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นชุด ไฟหน้า Isuzu Vision by LED ปรับระดับสูงต่ำได้ 4 ระดับนะครับพร้อม Built-in Multi Functional Daylight ทำหน้าที่เป็น Daylight ในเวลากลางวันแล้วก็เป็นไฟหรี่ในเวลาค่ำคืนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟหน้าแบบ Bi LED นะครับ เป็นไฟสูงไฟต่ำในหลอดเดียวกันเลยนะครับเนี่ย โดยมีสวิตช์ปรับระดับอยู่ใต้คอพวงมาลัยนะครับ ปรับตามความเหมาะสมได้เลยนะครับ ตามน้ำหนักที่เราบรรทุกถัดมานะครับ ก็จะเป็นชุดไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟตัดหมอกสำหรับไฟตัดหมอกก็จะเป็นหลอด LED นะครับ ให้ความสว่างเด่นชัดนะครับเมื่อหมอกลงจัด นะครับ กระจังหน้านะครับก็จะเป็นแบบโครเมียมขนาดใหญ่เขี้ยว2ชั้นนะครับพร้อมโลโก้ Isuzu แบบโครเมียมนะครับดูหรูหราไฮโซด้วยนะครับ รุ่นนี้มีเครื่องยนต์เพียงเครื่องยนต์เดียวนะครับก็คือเครื่องยนต์ขนาด 1,900 ซีซีความจุกระบอกสูบที่แท้จริงนะครับ 1,898 ซีซี นะครับให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ 150 แรงม้าที่ 1,800 ถึง 2,600 รอบต่อนาทีแรงบิดสูงสุด 350 นิวตันเมตรที่ 3,600 รอบต่อนาทีจับคู่กับเกียร์ธรรมดา 6 สปีดและเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดในรุ่นนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ ต่อนะ มีเวลาไม่เยอะนะครับ ระบบกันสะเทือนหน้านะครับก็จะเป็นอิสระปีกนก2ชั้น double wishbone พร้อมคอยล์สปริงและโช้คอัพแก๊สนะครับ พร้อมกับเหล็กกันโคลงขนาดใหญ่ลดอาการโยนตัวของตัวรถด้วยนะครับ ในส่วนของ แพลตฟอร์มนะครับหรือแชสซีนะครับก็เป็นแบบ Isuzu Dynamic Drive Platform นะครับผลิตขึ้นด้วยเทคโนโลยี WSSP นะครับ รับน้ำหนักได้สมดุลกับตัวรถนะครับ เพิ่มความมั่นใจในการบรรทุก นะครับ ต่อมานะครับระบบเบรกก็จะเป็นหน้าดิสหลังดำนะครับ ล้อลอยก็จะเป็นสีเงินเข้มนะครับเนี่ย พร้อมกับเบอร์ยางนะครับ 265/60 R18 เป็นล้ออลลอยขนาด 18 นิ้วนะครับยางอะไหล่ก็เป็นล้อเหล็กขนาด 18 นิ้วเช่นเดียวกัน นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นบันไดข้างนะครับเป็นแบบชิ้นเดียวนะครับออกแบบให้ขึ้นรถลงรถได้ง่ายดายป้องกันการลื่นไถลครับ มือเปิดประตูนะครับก็จะเป็นสีโครเมียมนะครับทั้ง4ประตูนะครับหรูหรามีระดับ นะครับตัวนี้ก็จะเป็น B-pillar นะครับตกแต่งด้วย Blackout Film นะครับ ถ้าเป็นรถสีดำก็จะดูหรูหราและตัดกันเลยนะครับ ด้านหลังนะครับก็จะเป็นชุดไฟเบรกดวงที่3แบบ LED นะครับ มิติกระบะท้ายนะครับก็ออกแบบให้มีขนาดใหญ่และก็ บรรทุกได้หลากหลายและจุใจมากขึ้นนะครับ ไฟท้ายนะครับก็จะเป็นแบบ Dual Sonic LED แบบ Clear Lane นะครับเนี่ย เมื่อเราเหยียบเบรกไฟดวงนี้ติดดวงเดียวเมื่อเราเปิดไฟหน้าไฟทั้งสองดวงนี้ติดเดี๋ยวพี่โนบิตะจะแปะกาบไปให้ไปดูระบบไฟนะครับตัวนี้จะเป็นไฟเลี้ยวตัวนี้จะเป็นไฟถอยหลังนะครับโลโก้ ISUZU D-Max แบบโครเมียมนะครับดูหรูหรานะครับเหนือระดับด้วยนะครับ เนี่ย มือเปิดฝาท้ายก็จะเป็นสีโครเมียมพร้อม Built-in Safety Camera กล้องมองภาพขณะถอยจอดนะครับพร้อมเส้นกะระยะ lane guide นะครับเพิ่มความมั่นใจในการเข้าเกียร์ถอยหลัง ได้แม่นยำและปลอดภัยมากขึ้นนะครับ เราก็จะรู้เลยว่าเมื่อเราเข้าเกียร์ถอยหลังนะครับ จอภาพก็จะติดขึ้นมานะครับ กันชนท้ายก็จะเป็นแบบ Integrate Bumper นะครับ ช่วยในเรื่องของหลักอากาศพลศาสตร์นะครับ Aerodynamic ด้วยนะครับช่วยในเรื่องของการประหยัดน้ำมันอีกต่างหาก นะครับ ต่อมานะครับอักษร Z บ่งบอกว่าเป็นเกรด Z นะครับตัวนี้นะ ถ้าเราปิด ไว้มันก็จะเป็น LDA ไปเลยนะครับ DDI ก็บ่งบอกว่าเป็นรุ่นเครื่องยนต์นะครับ สำหรับภายในนะครับย้ำอีกทีว่าเดี๋ยวพี่โนบิตะ จะตัดวิดีโอภายในไป อัปโหลดให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ขออภัยจริงๆที่ถ่ายภายในให้ไม่ได้เนาะ ต่อมาแล้วกันพูดถึงระบบความปลอดภัยนะครับพี่โนบิตะมีเวลานิดเดียวจริงๆนะครับ ระบบป้องกันล้อล็อกนะครับ ABS ระบบเสริมแรงเบรก นะครับ BA ระบบกระจายแรงเบรก EBD นะครับระบบลดกำลังเครื่องยนต์เพื่อช่วยในการเบรก BOS สัญญาณไฟกระพริบฉุกเฉินอัตโนมัติ ESS นะครับ ระบบควบคุมความเร็ว อัตโนมัติ ESC ระบบป้องกันการลื่นไถลขณะออกตัว TCS นะครับระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน SSA นะครับระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชัน SDC นะครับ ถุงลมโอ้ยกลายเป็นถุงนมมาซ่าน ทานเป็นนมโรงเรียนด้วยพี่โนบิตะเอ้ย ถุงลมนิรภัยคู่หน้า2จุดแบบ SRS นะครับเข็มขัด ยึดนิรภัย3จุดแบบ ELR พร้อมระบบดึงรั้งกลับและผ่อนแรงอัตโนมัติสัญญาณการขโมยนะครับ เนี่ย หม้อลมเบรกขนาดใหญ่320มิลลิเมตรเฉพาะรุ่น Highlander เท่านั้น นะครับ มีสีให้เลือกเยอะนะครับรุ่นนี้อย่าลืมเนาะ ถ้าผิดพลาดประการใดพี่โนบิตะก็ต้องกราบขออภัยด้วยมีฮาปนกันด้วยขออภัยด้วยนะครับวันนี้พี่โนบิตะก็ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับไว้มีโอกาสนะครับพี่โนบิตะก็จะกลับมารับใช้อีกนะครับ สนใจรุ่นไหน นะครับอยากให้ถ่ายคันไหน คอมเมนต์ไว้เลยนะครับคอมเมนต์ไว้เลยนะครับหรือจะแชทมาใน Facebook ของเพจของพี่ก็ได้นะครับ พี่โนบิตะก็จะบินไปตอบให้ทันทีทันใดไม่ต้องกลัวว่าพี่โนบิตะไม่ตอบครับตอบทุกคนนะครับที่คอมเมนต์มานะครับจะตอบเร็วหรือช้าก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจนะครับถ้ามาเม้นด่าก็ขอว่า ไม่ต้องด่าแล้วครับ ว่างั้น <laughs> โอเคนะครับก็ช่วงนี้นะครับโควิด มันรุนแรงขึ้นเรื่อยๆสถานการณ์การเมืองนะครับรุนแรงขึ้นเรื่อยๆก็ขอให้มันผ่านๆไปนะครับอะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดมันเป็นเรื่องธรรมชาติวันนี้พี่โนบิตะก็ขอตัวลาไปก่อนกินเวลามาเยอะแล้วยังไม่ได้ทำอะไรเลยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ